เขาขายเกมไหมสิ
เก่งขนาดเลยลูกสาวนี่มันเหมือนพ่อมัน
แม่
ฮะ
แม่
เหมือนแม่เหรอเนี่ย อือหือ ดูเด็กกระจกเพิ่น เก่งนี่เลย ดูดิเพิ่นทำอะไรเนี่ย อืม ไหนดูสิ <laughs> ไม่งั้นล่ะ เดี๋ยวมาดูหน่อย สวยยัง <laughs> แต่งหน้าอะไรยังไงใครสอน
ดูในยูทูบ
ตาม ยูทูบ
หืม นี่เขาเรียกอะไรแต่งหน้าอะไรเขาเรียก ฮะ เดี๋ยวส่งไปให้น้าน้อยดูนะ อืม โอ้ยสวยมากเลย อืม สวยมากเลย
เอาไปดูสัตว์ อันนี้ตรงไกลแล้วค่ะเม็ดเจของ
ดูสิคนแต่งหน้า
เป็นเป็นสัตว์
เหมือนพ่อเลยนะเนี่ย
แม่
ฮะ
แม่
เหมือนใครนะ
แม่
อะไร หาไหนทีนี้ บู มีกัน ทาทาอะไรเขาเรียกนะ
แกจะใส่มันละลายด้วย พริกหวานนั่นนะ
ไหนดูที่บาทนี่สวยยัง
ยังไม่ขีดยัง
เสร็จยัง ไหนดูที่สวยยัง โอ้โหสวยมากเลยเนี่ย สวยเหมือนพ่อเลยเนี่ย
แม่
ฮะ
แม่
เหรอดูไหมดูไหม ดูไหม ไม่ยิ้มเลยมันจะสวยได้ไง สวยยังเนี่ย ฮะ
พอแล้ว
พอแล้วเหรอโอ้ย เฮ้ยแก้มก็สีชมพูนี่ลูกสาวใครเนี่ย